หนังสือช่วงไหนแบบว่าเข้าหัวที่สุดคะ
แต่ละคนไม่เหมือนกันบอกเลยพี่เล่าให้ฟังตอนพี่ทำงานในทีมพี่ตอนนั้นพี่ทำงานเมื่อ2 เดือนที่แล้วทีมพี่มี3คนพี่เป็นปี4พี่แก่สุดมีน้องปี3น้องปี2น้องปี3เนี่ยจะเป็นคนที่นอนเร็วน้องเนี่ยจะนอน 4 ทุ่มครึ่งตลอดแต่น้องจะเริ่มทำงานกลับมาจากโรงพยาบาลน้องจะทำงานเลยมีที่อะไรมันจะทำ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 เสร็จกินกาแฟทำงานทำงานเสร็จปุ๊บ 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มมานอนละน้องอีกคนนึงเนี่ยอันนี้คือปี3นะน้องปี2น้องเล็กสุดในทีมพี่มี2 3 4มี3คนน้องปี2คนเล็กสุดในทีมเนี่ยน้องคนเนี้ยชอบอ่านเช้ามืดน้องเขาจะอ้างอ่านหนังสือไปก่อนอ่านหนังสือประมาณสัก3 ทุ่มน้องนอนแล้ว3 ทุ่มน้องนอนแล้วบางที 2 ทุ่มครึ่งน้องหลับแล้วตื่นมาอีกทีน้องจะตื่นตี 4น้องบอกว่าตอนเช้ามันสดชื่นพี่แล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคน้องจะตื่นมาอ่านหนังสือตี 4น้องบอกว่าผมเข้าหัวตอนตี 4ส่วนพี่เนี่ยช่วง2 ทุ่มเนี่ยเป็นช่วงที่พี่เหนื่อยมากพี่ทำอะไรไม่ได้เลยพี่จะนอนก่อนช่วง2 ทุ่มทุ่มหนึ่งช่วงเวลานอนของพี่เลยพี่ตื่น 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งช่วง3 ทุ่มอะไรเงี้ยบางทีพี่ก็ตื่นเช้าหน่อยตื่น3 ทุ่มช่วงเวลาที่เข้าหอพี่อ่ะคือแบบ5 ทุ่มเที่ยงคืน4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนเป็นช่วงเวลาที่พี่ไบเพราะงั้นเนี่ยทีมที่พี่ทำงานมี3คนนอนไม่พอมันสักคนตื่นไม่พอมันสักคนช่วง2 ทุ่มนะปี2ปี3ทำงานพี่นอนอยู่คุยคือทำงานเขาทำงานเป็นทีมไงคุยกันในกลุ่มทำงานทำ present ด้วยกันพี่นอนพี่หลับอยู่พอพี่ตื่นปุ๊บไอ้เหี้ยปี2แม่งหลับละพอปี2มันนอนเร็วใช่ไหมจะตื่นเช้าพี่เหลือพี่กับปี3นั่งทำงานพี่กับปี3นั่งทำงานเสร็จปุ๊บ4 ทุ่มคือปี3แม่งหลับละเหลือพี่คนเดียวที่ทำงาน2ตี 3พี่นอนละคราวนี้พี่กับปี3นอนตี 4ปี1ปี2นั่งทำงานคือ3คนทำงานไม่พร้อมกันทุกคนมีเวลาที่เหมาะสมไม่เหมือนกันหาเวลาที่น้องรู้สึกโอเคแล้วน้องทำ effective ที่สุด